สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันที่งานเปิดตัว Tesla Model Y นะครับ สำหรับเจ้า Tesla Model Y นะครับตัวขับหลังนะครับ1มอเตอร์นะครับมาพร้อมกับแรงม้า 299 แรงม้า 440 นิวตันเมตรนะครับขับเคลื่อนที่ล้อหลังนะครับแบตเตอรี่เป็นแบบ LFP นะครับขนาด 62.5 กิโลวัตต์อาวนะครับเป็นแบบ 400 โวลต์นะครับที่สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 466 กิโลเมตรความเร็วสูงสุดได้ที่ 201 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ0ถึง100 ในเวลาเพียงแค่ 5.9 วินาทีครับ ส่วนเจ้า Model Y นะครับ Long Range นะครับมาพร้อมกับมอเตอร์ 2 ตัวนะครับ 450 แรงม้านะครับกับแรงบิด 559 นิวตันเมตรนะครับขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับมาพร้อมกับแบต NMC นะครับขนาด 78.4 กิโลวัตต์อาวนะครับ โดยเป็นแบตขนาด 400 โวลต์นะครับแล้วก็สามารถทำระยะทางสูงสุดได้ที่ 551 กิโลนะครับ ความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ 201 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ0ถึง100 ภายในเวลาเพียงแค่ 4 วินาทีกว่าๆแค่นั้นเองนะครับ โดยในตัว Long Range นะครับรองรับการชาร์จ DC ที่ 250 กิโลวัตต์ Edition นะครับนี่ครับ ตอนนี้มีอยู่ 3 คันนะตรงกลางเป็นสีแดงนะครับนี่ ก็ต้องบอกเลยนะปรับโฉมมารอบคันเลยนะเริ่มแรกนี่ครับเห็นไฟหน้าไหมไฟหน้านี่เป็นเส้นนะครับเป็นเส้นที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ถ่ายทอด DNA มาคล้ายๆจะมาจากเจ้า Cybertruck นะครับ ล้อนี้ก็เหมือนกันนะครับล้อนี่จะเป็นล้อสีดำนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะมีอีกลายหนึ่งนะแต่คันนี้น่าจะเหมือนกันนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งของภายนอกนะที่เห็นนะก็คือที่ ด้านหลังนะครับด้านหลังนะ นี่ มันจะเป็นไฟยาวไปเลยนะไฟยาวแล้วมีคำว่า Tesla Tesla นะนี่นะครับ มีคำว่า Tesla นะครับอันนี้พอดีเขาปิดไฟนะปิดไฟเมื่อกี้ไฟยังขึ้นนะ ไปดูคันสีแดงดีกว่านี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม มันจะมีไฟท้ายยาวแล้วก็เป็นสีแดงไม่ใช่หลอดนะเขาเป็นไฟที่ส่องสว่างนะครับเป็นไฟที่ส่องสว่างมาจากล่างนี่จากล่างนี่ส่องมาตรงนี้นะครับ สวยงามสวยงามนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะก็คือตัว diffuser หลังเนี่ยจะทำให้รถเนี่ยมี สมดุลที่ดีมากขึ้นนะครับเพราะว่าลมที่มาจากใต้เหมือนพวก F1 อะไรประมาณนี้เขาออกแบบมาให้รับกับการขับขี่ได้ดีเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่หลายๆคนมองไม่ถึงนะจุดหนึ่งนะก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะนี่ตัวร่องนี้เป็นร่องลมนะที่จะเป็นทะลุเข้าไปเลยนะครับแล้วก็มีไฟตรงนี้ไฟยาวเลยนะครับนี่นะครับรวมถึงที่ท่อนล่างนี้เป็นจุดนั้นแล้วก็มีกล้องรอบคันด้วยข้างหน้าจุดใหม่ก็มีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องลมนะครับรวมถึงกล้องตัวนี้นะนี่มีกล้องมาให้รอบคันนะครับก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นี่นะกล้องหลังอยู่นี่นะครับแล้วก็ตัวเปิดอยู่นี่นะครับเปิดปุ๊บนี่เองนี่นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเราพกโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้กันนี่นะเราสามารถเดินเข้ามาหลังรถแล้วมันจะเปิดขึ้นเองได้เลยนะครับ ก็คือเจ้าเทสลาหลังคาเป็นเหมือนเดิมนะสีดำนะครับ ตอนนี้นะ ก็มี3คัน3คันนะคันนี้ก็สวยนะสีแดงก็สวย นะครับนี่ สวยดีนะไฟหลังเนี่ยไฟหลังถือว่าโอเคเลยนะครับ ไฟหลังมีเป็นร่องลงมาแล้วมีคำว่าเทสลานะ นี่นะครับ ดูภายในกัน เนี่ยงานเงินเรียบร้อยเลยนะเครื่องเสียงดีด้วยนะครับเนี่ยดูผิวสัมผัสนะนุ่มๆตรงนี้คือเบาะนั่งนะครับเบาะนั่งนะ นี่นะครับ ภายในก็จะเรียบๆนะนี่คือพวงมาลัยของเขานะครับตรงนี้นะครับแล้วก็หน้าจอนะครับที่คมชัดแล้วก็สามารถสั่งการต่างๆได้จากในนี้เลยนะครับ ครับ ก็โปร่งโล่งสบายนะกระจก ใสนะครับนี่ดูนะ ก็ร้อนไม่ร้อนก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเอามาลองอีกทีแล้วกันนะครับ ตัวนี้ ก็เรียกว่าปรับมา
ร้อนไม่รอด
หลายจุดนะครับหลายจุดนะครับ นี่ก็คือนั่งด้านหน้านะครับก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าอะไรพวกโลโก้เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆมาครบเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Model Y ตัวนี้นะครับ คันนี้นะเป็นเบาะขาวนะครับนี่คันนี้ เป็นเบาะสีโทนสีเทาดำนะครับ เบาะขาวก็ดูเหมือนจะดูแลยากนะแต่ก็สวยดีนะครับนี่มี ambient light มาให้แล้วนะในรุ่นนี้นะครับเรียกว่ามาครบๆเลยนะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับเนี่ยเบาะขาวนะเบาะขาว นะครับเบาะขาวนี่นะครับ ลองนั่งดูแล้วกันนะ นั่งแน่นดีนะเบาะเนี่ยนั่งแน่นนะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ยสามารถปรับต่างๆได้เป็นหน้าจอนะครับหน้าจอข้างหน้าเป็นหน้าจอใหญ่นะนี่ครับ ambient light นี่รอบคันเลยนะครับก็เรียกว่าตัวนี้ก็ปรับมาสามารถ ปรับอุ่นปรับร้อนมีลมมาด้วยนะครับปรับเบาะตัวนี้นะครับซึ่งก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับนี่นะครับ ก็สวยงามดีนะมีสีให้เลือกหลายสีด้วยนะแล้วก็รวมในราคามาเลยนะครับ ตอนนี้เบาะหลังของ Model Y นี่เป็นไฟฟ้าแล้วนะนี่นะเห็นไหมนะครับปุ่มกดอยู่นี่นะ เรียกว่าสะดวกสบายนะครับเพิ่มขึ้นมา เป็นฟังก์ชันใหม่ๆที่อัปเกรดขึ้นมาใน Model Y นะครับ นี่นะครับ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ งานเงินก็ถือว่าเรียบร้อยอยู่นะครับการประกอบนะครับมีโช้คหลังไฟฟ้านะครับก็ทำงานได้นะครับ ข้างหลังนี่กว้างเลยกว้างมากๆนะครับ นี่อันนี้ตัวนี้ก็เบาะขาวเหมือนกันนะนี่เห็นว่าเวลาเบาะหลังนะเขาพับนะเห็นไหมเบาะหน้าเขาจะพับหนีไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ทำงานด้วยไฟฟ้านะครับ ก็เป็นลูกเล่นใน Model Y รุ่นนี้ครับ พาไปดูตัวทางเก็บของด้านหน้านะ ก็ยังคงมีมาให้อยู่นะครับ กว้างขวางใช้ได้นะนี่ลึกอยู่นะครับผูกมาให้อย่างดีนะผูกมาให้อย่างดีนะครับ สำหรับเจ้า Model Y นะครับ นอกจากออปชั่นต่างๆนะครับของเจ้า Model Y ใหม่นี้แล้วนะครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยเขาก็มีการบุต่างๆนะพร้อมโครงสร้างใหม่ๆนะครับทำให้การเก็บเสียงดีขึ้นแล้วก็กระจกเนี่ยนะเป็นกระจกแบบ2ชั้น 4 บานเลยนะครับเพิ่มขึ้นมาทำให้รถคันนี้เก็บเสียงดีมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ นะครับก็เรียกว่าปรับปรุงมาในหลายๆจุดนะสำหรับเจ้า Model Y โฉมนี้นะครับ ก็คนจะเยอะหน่อยนะรถมีแค่3คันและที่สำคัญคือมีเวลาจำกัดด้วยนะครับ มีเวลาจำกัดด้วยนะครับว่า เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีรอบ Public ในต่อไปหลังจากเวลาต่อไปนี้นะครับนี่นะครับก็เรียกว่าสวยงามนะครับแล้วก็ได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมในหลายๆจุดเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับเจ้า Model Y นะครับโดยเจ้า Model Y นะครับมีด้วยกัน2รุ่นนะครับรุ่นขับล้อหลังนะครับราคาเริ่มต้นที่ 1,769,000 บาทนะครับส่วนในรุ่นขับ4 Long Range นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,069,000 บาทนะครับก็เรียกว่าชอบคันไหนก็ลองมาเลือกดูแล้วก็เติมออปชั่นได้อีกนะครับก็สามารถไปเยี่ยมชมได้ที่ Tesla เลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็คนเยอะเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูเรื่อยๆแล้วกันว่า รถเป็นยังไงกันบ้างต่อไปนะครับนี่นะครับ
ไม่แค่คันเดียว อ๋อเอาผ่านผมไม่มีเลย
ครับ กว้างขวางนะครับนี่คือฝาหลังเขานะครับที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับตรงนี้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ที่กดอยู่นี่นะครับ ครับและนี่ก็คือบรรยากาศการเปิดตัวของเจ้า Model Y โฉมใหม่ในวันนี้นะครับที่เราพามาชมคันจริงๆกันนะครับนี่นะครับก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับก็สนใจก็สามารถไปเยี่ยมชมนะครับได้ที่โชว์รูมของเขาเลยนะครับ Tesla นะครับ